สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ลดาภาสตอรี่นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะคะ กดให้กันด้วยนะที่ปุ่มข้างล่างนี้เลยสีแดงๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อได้ทำคลิปต่อไปนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวรองพื้นตัวใหม่ของศรีจันทร์นั่นเองนะคะ นั่นก็คือศรีจันทร์ Skin Essential Foundation เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ดูที่แพ็กเกจกันก่อนนะทุกคน น้องเขามาในแบบหลอดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวอ้อจะเทียบให้ดูระหว่างตัวเก่าตัวนี้กับตัวใหม่ตัวนี้ไปเลยแล้วกันเนอะ คือจริงๆอะอยากจะบอกว่าก่อนหน้านี้ทำคลิปรีวิวอันนี้ไว้แล้วหนึ่งวันเต็มๆ แต่ footage มันหายไปทุกคน ก็เลยต้องอัดใหม่ทั้งหมดในวันนี้ เริ่มกันที่ตัวแพ็กเกจนะคะ แพ็กเกจของเขาเนี่ย อันนี้จะเป็นมาเป็นหลอดแบบนี้นะทุกคน สามสิบมิลลิลิตร นะคะ นี่ น้องเขาจะเป็นหัวปั๊มแบบนี้นะ เห็นไหม อันนี้เป็นแบบขวดนะคะ อันนี้เป็นแบบหลอดนะ แบบหลอดเอาว่าน่าจะพกพาได้ง่ายกว่านะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขากันแดดแค่ เอฟ สามสิบห้า พี เอ บวกบวกบวกนะคะนี่ แต่ว่าตัวใหม่เนี้ยเขาเป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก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 นะคะทุกคน ก็เป็นแบบ อ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกอันนึงเลย ให้เทียบกันไป ทุกคนจะเห็นได้ว่าตัวศรีจันทร์ที่เป็นอันเก่าอะค่ะนี่ น้องเขาจะเหลวมากกว่าเห็นไหมคะ เพราะว่าไหลลงมากกว่านะ อันนี้คืออันบนคืออันใหม่นะทุกคน เล่าให้ฟังเลยว่า คือจริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่น้องคนนี้เขาเหลวกว่า นี่นะ นอกจากเหลวกว่าแล้วเขายังขาวกว่าอีกด้วยเห็นไหมคะ นี่ให้เทียบให้ดู เห็นไหม คือเหมือนอ้อว่าสีของ คือที่อ้อเลือกอะเป็นสีหนึ่งหนึ่งศูนย์เหมือนกันเลยนะทุกคน แต่ว่าของเก่าอะค่ะที่เป็นรองพื้นเจ้าหญิงเนี่ยเขาน่าจะแบบเห็นไหมมีความหนามากกว่านะคะ ข้างบนเนี่ยจะแบบเบาบางกว่า นี่ ตัวใหม่เนี่ยเขาเคลมว่าเอ่อปกปิดธรรมชาติถึงปานกลางนะคะ ใครที่อยากได้ผิวแบบธรรมชาติอะก็รอ แต่ว่านิดนึงทุกคนอยากบอกว่า อันเนี้ยมันจะซึมยากกว่านะ คือใช้เวลาซึมสู่ผิวอะเอ่อช้ากว่านิดนึง อันนี้จะซึมสู่ผิวเร็ว แต่หลังจากที่ซึมสู่ผิวแล้วอะค่ะ อันนี้มันจะแบบเนียนนุ่ม ผิวมันจะเนียนนุ่มมากกว่าอันนี้ อันนี้จะมีความเหนอะกว่านิดนึง อันนี้คือเหนอะกว่าในฐานะที่แบบสองอันเทียบกันนะทุกคน แต่ว่าถ้าเทียบกับรองพื้นอันอื่นเนี่ย ตัวอันเก่าของเขาเนี่ยก็ยังไม่ได้เหนอะแบบเหนอะมากนะ ทีนี้เดี๋ยวอ้อจะไปลงที่หน้าให้ดูแล้วกันเนอะ สองข้างให้ดูเลยว่ามันต่างกันยังไงนะทุกคน ข้างขวาอ้อจะลงเป็นอันนี้ละกันนะ อ้อก็จะหยดมาหนึ่งปั๊ม หนึ่งปั๊มเต็มๆทุกคนได้ปริมาณเท่านี้ ไหนก็ไหนๆแล้ววิธีลง ลองก็ใครที่ อยากให้ผิวแบบบางๆหน่อยอะก็ต้องเอาทาบางไปจุ่มน้ำเพื่อมันที่แบบมันจะได้นิ่มๆนะทุกคน ใครที่ชอบงานผิวแบบเราอะ เอาใจไปเลยดูสิ คือมันเนียนมากเนียนแบบไม่ได้เนียนแบบปกปิดนะทุกคนแต่ว่ามันเนียนบางเหมือนเราไม่ได้ลงรองพื้นแต่หน้าเรามีสุขภาพดีและผิวเนียนเองอะแบบนั้นอะเนี่ย ดูดิเห็นความแตกต่าง <laughs> ขาวมาก นี่อะ เห็นไหมคะเห็นความเนียนเขาไหม ชอบเลยอะ ต่อไปเรามาลงเป็นตัวเก่านะคะศรีจันทร์ Enchanted ก็ปั๊มหนึ่งเหมือนกันเห็นไหมน้องเขาจะแบบเหลวกว่าเนี่ย เห็นปะ พอหยดปั๊บหนึ่งคือแบบเยิ้มลงมาแล้วอะอะเริ่ม เนี่ยให้ดูเลยอะพอลงปุ๊บอะทุกคนมันจะมีความ ความหนาเห็นไหม อ้อว่าอันเก่าอะมันหนากว่านะอันนี้พูดเลย ทั้งที่เราหยดในแบบ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวให้ดูนี่ เห็นไหมอันนี้นะถ้าผ่านกล้องน่ะจะรู้สึกว่าอันนี้คือเขาเนียนกว่ามากและอันนี้คือไม่ใช่ไม่เนียนนะแต่คือพอมาเทียบกับอันนี้มันเรารู้สึกถึงเราชอบผิวหน้าข้างนี้เรามากกว่านะทุกคนเพราะว่ามันดูเนียนบางเบาแต่อันนี้มันแอบปกปิดแล้วเราเป็นคนไม่ชอบแบบปกปิดหนาอะไรอย่างนี้นะทุกคนตอนนี้นะคะเป็นเวลานี่สิบโมงครึ่งนะทุกคนบ่ายๆเย็นๆเนอะเราค่อยมาสรุปแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าความ drop เป็นยังไงสีหลุดเป็นยังไงนะคะแล้วก็ความมันคุมมันได้มากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วก็เยอะไหมสังขยาไหมเดี๋ยวเรามาสรุปให้ดูนะคะมาแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา ห้าโมง ยี่สิบเนาะเมื่อเช้าเราแต่งอยู่ที่สิบโมงครึ่งนะประมาณเจ็ดชั่วโมงทุกคนมาดูผล ตัวทั้งตัวเก่าและตัวใหม่เนี่ยคือมีความสะท้อนแสงได้ดีคือมีความวาวมีความฉ่ำไปในตัวนะคะแต่ว่าในเรื่องของเนื้อเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยทุกคนว่าข้างเนี้ย มันหนากว่านิดนึงนะมันจะแบบแอบมีตกร่องบ้างเล็กน้อยนะถึงปานกลางเนี่ยแต่ว่าช่วงเนี้ยก็คือแบบเรียบเนียนกริบ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเน้นที่ความบางเบาด้วยแหละในเมื่อพอพอเน้นปกปิดแบบธรรมชาติอ่ะมันก็เลยทำให้พอน้องเขาแบบเซ็ตตัวผ่านไประหว่างวันเนี่ยตรงเนี้ยมันก็เลยดูแบบตรงนี้เลยดูแบบผิวดีกว่าข้างนี้นะคะเดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนของความมันกันนะทุกคนอ้อก็จะใช้กระดาษซับมันนะ ก็จะมีความมันอยู่ที่ร่องจมูกนะทุกคนนี่นะคะความมันของน้องเจ้าหญิง นี่ มีแค่นี้ ตั้งแต่ตอนเช้าจนถึงณตอนนี้คือไม่ได้ลงแป้งทับใดๆเลยนะคะก็ปล่อยช่วงทำความสะอาดบ้านก็คือเหงื่อออกแต่ว่าก็ไม่ได้แบบใช้ผ้าใดๆซับช่วงนั้นก็คือนึกว่ามันจะเป็นแบบสังขยงสังขยาอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าก็เออไม่ไม่เป็นตอนนี้ก็จะซับตรงนี้ก่อนนะ ก็คือมันอะอันนี้จะแบบมันกว่าทุกคนเทียบให้ดูเทียบให้ดูสองอันนี้นะคะนี่ ข้างนี้จะมันกว่าข้างนี้นิดนึงนะทุกคน ดังนั้นมาสรุปกันเลยดีกว่าสรุปแล้วนะคะก็คือในส่วนของแพ็กเกจเนี่ยอ้อว่าอันนี้ดีกว่านะทุกคนเพราะว่ามันพกพาไปไหนง่ายแล้วก็ส่วนที่สองนะคะก็คือเป็นเรื่องของกันแดดอ้อว่าอันนี้เขากันแดดได้เยอะกว่านะอันนี้ เอส พี เอฟ ห้าสิบ อันนี้ เอส พี เอฟ สามสิบห้านะคะ drop ของสีอ้อว่าเจ็ดชั่วโมงเนี่ยมันยังเห็นอะไรได้ไม่มากนะทุกคนแล้วก็วันนี้อ้อไม่ได้ทำกิจกรรมหนักใดๆมากนะคะก็คือแค่กวาดถูบ้านแล้วก็ทำงานนั่งของคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช้เวลาอะไรมากความ drop ของเขาในในสภาวะปกติที่สาวทำงานออฟฟิศแล้วกันเนาะก็ไม่ถือว่า drop ลงเยอะนะคะก็เออวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าอ้อไม่ได้ออกข้างนอกนะคะก็เลยไม่ได้ใส่แมสแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยทดสอบมาแล้วนะคะน้องเขาเนี่ยติดแมสนะหลุดติดแมสนะคะเดี๋ยวอ้อจะขึ้นรูปให้ดูนะเมื่อพอดีว่าเมื่อวานได้ถ่ายไว้
จะเห็นว่าน้องเขาติดแมสนะคะ ก็คือเลอะแมสนี่เลอะจริงจัง ขอบนี้ก็คือ <laughs> เลอะไปหมด นี่ โอเค
ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครใส่แมสเนี่ยมันก็จะแบบจะติดตามเนี้ยแหละเนี่ยตามเนี้ยข้างจมูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะมีหลุดเลือนไปบ้างจะให้เห็นความเนียนนะอันนี้เห็นไหมคะข้างนี้จะเนียนกว่าถามว่าสียังอยู่ไหมสีก็คือยังอยู่นะทุกคนยังโอเคอยู่ถามว่าความติดทนยังมีอยู่สี drop ลงไหม drop ลงทั้งคู่แต่ว่า drop ลงก็ไม่ได้เยอะอะไรคือไม่ได้แบบ drop ซะจนแบบเฮ้ยกลายเป็นหน้าหมองนะคะยังมีความผ่องความเนียนของสีของรองพื้นเขาอยู่นะความบางเบาฝั่งที่ทาระหว่างวันทั้งวันนี้และเมื่อวานที่อ้อมแบบคลิปเสียไปเสียดายมากไม่รู้สึกว่าหนักหน้าไม่รู้สึกว่าเหนียวไม่รู้สึกใดๆเลยก็คือความบางเบาเนี่ยให้เท่ากันทั้งคู่แต่แค่แบบเวลาเราลงที่ผิวหน้าเราอ่ะเราจะรู้สึกว่าของเจ้าเอ่อรองพื้นเจ้าหญิงเนี่ยเขาจะแอบหนากว่าแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ส่องกระจกอ่ะสัมผัสจากความรู้สึกบนผิวเราจริงๆอ่ะแทบไม่ต่างเลยทุกคนมันบางเบาเท่ากันสำหรับคนที่เป็นผิวมันนะคะเราก็สามารถแก้ปัญหาได้โดยการใช้กระดาษซับมันซับระหว่างวันนะคะคือใครที่ผิวดีอยู่แล้วไม่ต้องการการปกปิดอะไรมากมายนะคะก็แนะนำว่าเป็นอันนี้ก็ได้นะอันตัวใหม่ของเขาก็โอเคนะคะคือให้ผิวสัมผัสที่เป็นความธรรมชาติมากเป็นงานผิวจริงๆทุกคนอันนี้คือแนะนำแต่ถ้าสมมติว่าใครที่ต้องการงานที่ต้องการปกปิดรอยสิวหรือว่ามีริ้วรอยอะไรต่างๆนานานะคะจะเลือกใช้เป็นตัวเก่าก็ได้หรือจะใช้ตัวใหม่อันนี้ Skin Essential เนี่ยแต่ว่าเราลง layer ตรงนั้นเยอะหน่อยหรือว่าจะใช้คอนซีลเลอร์เพิ่มก็ได้ไม่เอาจริงๆนะสำหรับอ้อนะอ้ออาจจะลองผสมมันอาจจะได้ความตรงกลางของมันนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับผิวแห้งเนี่ยใช้ได้ทั้งคู่เลย สองสีเนี้ยมันต่างกันนิดหน่อย อันนี้จะออกเหลืองกว่า โอเค ก็วันนี้นะคะมาสรุปให้ดูว่าสองตัวนี้เป็นยังไงเพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ ดังนั้นเนี่ยใครจะเลือกอะไรยังไงนะคะ ฟังแล้วก็ลองไปดูแล้วกันว่าผิวเราเนี่ยต้องการแบบไหนนะ แล้วก็ลองไปหาซื้อมาลองกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้กันด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ